โอ้โห ไอสัตว์มึงเบิ้ลสองอย่างนี้เลยเหรอ เจนันเกมมิ่งรับเติมเกม FIFA Online สี่โคตรถูก รวมไปถึงขาย ไอ ดี ไอ ดี เอ็ม ล้วน สะอาดปลอดภัย เจนันเกมมิ่ง โอเคครับผม คุณไม่ต้องตกใจ
สวัสดีครับคุณบอลเฮ้ยคุณเสียงคุณดู กระตุกติกกระชากใจดีจัง
ดูทีมให้หน่อยครับมีนักสร้างแผนดีพักหนึ่งเสริมอะไรดี
ก็ไปดูสดแล้วลิเวอร์แม่งกระดันแพ้ด้วย
เออ
ครับ
ผมยังชอบ จริงๆแล้วจะเติมสี่หมื่นนะ แต่สองหมื่นแม่งไม่เข้า
อ๋อมันได้แค่เข้าได้สอง
แล้วมีคนบอกว่า ShopeePay อ่ะ ถ้าเกิดเติมไม่เข้าต้องรอ สามถึงห้า วันขอบคุณผมขอจัดไปเลย
ผมอยากเล่นเบ
สองหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะ
จัดไปครับคุณบอล
เขาเขาคัดกันอย่างนี้ป่ะคุณอ๋อ
เชิญครับ
คุณเอาตรงกลางออกได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้อ่าแต่นี้มันมันมันเติมเกินไปแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่ สิบครับ
กดทีละสิบก่อนถูกไหม
อ่าถ้าถูกต้องครับกดที่สิบถูกต้องครับกดที่รีเจนครับคุณบอล
อ่า เฮ้ยคุณโทนี่ผมขอนิดนึงเลย ผมขอนิดนึงเลยผมขอโทรหาแอดเมย์ก่อน
นิดเดียวพอ ครับ อ่า
อ่ะขอโทรหาแอดเมย์เลยนะ อันนี้คือบอกน้องๆเลยนะ เพราะว่าจานไวบอกมาแอดเมย์ปรับ rate ให้ได้ เมเมเมโอ้คูณสองเลยสองเลยสองเลยสามเลยก็ได้
เอ้ยโอ้โหน้องของจริงว่ะ
สามเลยสามเลย เอาตัวแบบดีๆอ่ะเอาดีๆอ่ะสามเลย ได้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 เม ได้โอเคเมเมเมโอเคโอเค ให้เด็กมันดู เอาจัดให้เด็กๆมันดูหน่อยสามเลยสามเลยเมเอาดีๆนะ อ่ะ คุยเรียบร้อยแล้วพี่โทนี่
เรียบร้อยครับคุณบอล
คุณไม่ถามเลยผมคุยกับเมย์ไหนอะ
เมย์ไหนล่ะครับคุณบอล
อ่ะเมย์ขายเสื้ออยู่หน้าปากซอยอะผมเลยเอาสามตัวตัวเดียวมาบ้าหรือไงล่ะโอ้โหกว่าคุณจะชงให้ผมนอขอบคุณนะคุณโทนี่เฮ้อ
รักคุณนะครับ
รักครับคุณโทนี่ไปกดเถอะเฮียแม่งเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง เฮ้ย
ธรรมดาครับธรรมดาครับนะ
อ่าได้ยากเหรอ
ก็ยากอยู่แล้วครับตอนนี้ครับมันมันเหลือสองไง
อ๋ออ่า เงินเอ็มเยอะไหม คุณ
เยอะเอ้ยผมว่าเงินเอ็มน้อยครับหมื่นละแสนครับครับผมหมื่นละแสนครับเฉลี่ยครับ
น้อยเหรอ โอ้โห น้อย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 สัตว์น้อยสัตว์
ครับผม
ถือว่าน้อยสัตว์ผมถือว่าน้อยสัตว์นะ
จริงครับคุณบอง
อะไรอะไรใครคิงคองอะไรคุณเรียกใครคิงคอง
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณบอล
อ๋อไม่ใช่นะ
เอ่อ
เสียงโอ้โหผมมันนี่นี่ไง
อ่าหูไม่ดีเหรอ
อ่าเอ้ย icon อะไรเยอะแยะ
อืม
เอ้ยโอเค
เฮ้ย เฮ้ยเวลิกูด
อันนี้เอาห้าสิบบอกนะขออนุญาตนะ
ถูกต้องครับครับผม
และ icon ร้อยสิบนะขออนุญาตนะ
ครับผมอืม
ผมขออนุญาตนะสองร้อยแม่งเลยละกัน
นั่นแหละถูกต้องครับ แล้วก็จะครบเลยผมอ้าว
หุย
เฮ้ย
รอบแรกแม่งกดไปสามร้อยแม่งไม่ครบ
เฮีย เฮ้ยคุณดีว่ะเฮ้ยคุณดูแบบว่าพิเศษกว่าคนอื่นเลยเนี่ยเฮ้ยหมดเลยเหรอ
กับผมคุยแล้วคุยกับเมย์แล้วดิ
เชี่ยไอ้ยนี่คุณคุณคุยจริงนะเนี่ย
เอ้ยผมคุยจริงดิก็ผมสั่งเสื้อพวกเนี้ย
ไปเล่นไป เฮ้ย
สามตัวอะไรอ่ะ อืมคุณ
ครับ
เด็กเขาบอกไม่ตลกแล้วมุกซ้ำ อ่าอ่า ขออนุญาตเหมือนเดิมขออนุญาตเหมือนเดิมกดที่สองร้อย
ครับ ครับผม
อ้าว
อืม
ขาดอะไรวะ
เฮ้ย
ขาด top สิบ
ขาดเอาอ่าดับทับสิบอ่ะ
ผมลองกดหนึ่งหน่อย โหเฮียไม่ไหวเฮ้ยโอเค
โอเค
โอเคนะโอเคนะ
ครับ
เฮ้ยถือว่าถือว่ามาอยู่ถือว่าเรามาอยู่ไปสองร้อย เอ้ยโอเคขาด top สิบอีกแล้ว
เออ
สวัสดีครับเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนไม่ได้อ่านชื่อนะเปิดกิจอยู่
ขาดจัง
อ้าวครบเลยพี่เท่านี้ได้มาดริดด้วย
เฮ้ย เชี่ยคุณโห มือคุณทองขึ้นนะคุณบอลคุณทำอะไรมาปะเนี่ย
เฮ้ยมาดริดโอเค
อืม เอาให้คุณกดทีละสิบนะเอ้ย
เฮ้ยกดทีสิบดีกว่าหาวเนี้ย
อ่าได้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 
กดสองร้อยรอบแรกอ้าวเฮียแล้วอ้าวยาวเลยมึง อ้าวโอเค เฮ้ยผมว่าผมเอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยผมว่าผมเปิดเอาเรื่องเอาราวอยู่นะ
จริงเอาเรื่องเอาราวเลยจริง
เอาจริงๆ ผมรู้สึกผมได้ได้แจ็คพอตเยอะอะ
จะขอดจะขอดครับคุณเฮ้ย
ไอ้แจ็คพอตเหรอเอาโทษโทษภาษาอังกฤษผมไปจบจากบ้องไง
เฮ้ย บอง
เออ
บองบองจุ๊บ
บ้องมาเช่อะจากตลาดผมไปซื้อของอะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้มาดริดอีกแล้ว
คุณได้เยอะมาก
ปกติมาดริดมันออกง่ายปะ
ผมว่ามองมันออกยากก็ยากได้บางง่ายก็ง่ายได้แต่คุณเหมือนออกง่ายนะเพราะผมได้ยากนะสำหรับผม
อ่าโอเค
เออ
แต่ว่าเด็กผู้หญิงที่มาหาผมวันนั้นผมได้ไม่ยากนะ
เอ้ย
ขอขอขอ
คุณใช้หน้าตา
อ่ะไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงได้ของจากเขาเขามาฝากขายเอ้ยอีกแล้ว
ได้เลย อ๋อ อ๋อ
อีกแล้วคุณ
อุ้ย
อย่างนี้ต้องมี
อุ้ยจัดเลย
เบคแฮมเบคแฮมปะ
อืมได้เลยคุณวาดฝันได้เลย
อ่าผมจัดให้ แค่ละ น้องๆได้เห็นแน่เบคแฮมอ่ะ เฮ้ยมาสักทีไอ้สัตว์ เฮ้ยมาทีกูจะกดสองร้อยโอ้โห โอ้ไม่ไม่ไม่มาเลยวะพี่
ใจเย็นคุณ
ใจร้อนนะเดี๋ยวตอนเนี้ย
พี่บอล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 
โอ้โห
ครับน้อง
พี่บอลพี่บอลพี่บอลเฮียบอลพี่บอลพี่บอลพี่บอล
เออ โอ้โห โอ้โห โอเคโอเคโอเคแม่งน่าจะขุดบ่อล่อปลากูวันสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้หนักสุดเลยผมบอกเลยอันนี้หนักสุดเอ้ยแต่ได้มันลิด
หนักเลย เฮ้ยเก้าแปดเออ ได้ละโอเค
โอเค ไอ้สี่สิบ กดยี่ไปแล้วกันนะ มันจบจบไปบวกแปดไปสักใบแล้วกันยี่อ่ะโอเค อีกใบนึงเออโลภเกิน อ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมแบบ
ครับคุณบอล
สองหมื่นผมได้ยี่สิบเจ็ดแจ็คพอตถือว่าเยอะปะปกติหนึ่งหมื่นได้กี่แจ็คพอต
โอ้ยมึงหมื่นนี่คือผมผมต้องยกกลมนะคุณบอลสามรอบอ่ะสามรอบ
สามรอบก็สิบสี่สิบสอง
คุณได้เยอะกว่านั้น ประมาณนั้น
อ่ะก็สองหมื่นก็ยี่สิบสี่เฉลี่ย
อ่า
ผมได้ยี่สิบเจ็ด
เฮ้ย
ไม่ไม่คุณคุณตกใจอะไรอ่ะ
คุณแม่ง ตกใจดิเพราะว่าผมไม่เคยเยอะเท่าคุณเลยเนี่ย
อ๋อนึกว่าโดนเหยียบตีนอะไรไม่มีนะ อ๋อ
โอ้โห
โอเคโอเค
ครับคุณบอล
อ่ะ ผมว่าดูในเกมกันดีกว่า
ครับผม
ครับผมเฮ้
หายตัวไปเลยครับ
ว้าเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ปัญญาอ่อนแล้วแหละมา
ครับคุณบอล
ฮะ ขออนุญาตนะ
ครับเชิญครับคุณบอล
เงิน M เงิน M เงิน M ต้องสองแสนห้าเท่านั้นพอโหเงิน
งบ
M สองแสนห้าเป๊ะเลยโอ้โหไม่ถึงด้วยดิประเด็น ถึงไหมนะ โอ้โหกูถามจริงเงินเอ็มมันน้อยไปป่ะเฮ้ย
เงินเอ็มไม่ค่อยเยอะครับกิจนี้
โอ้โหแล้วได้อะไรเยอะอะ
การ์ดที่ดีครับคุณบอล
แล้วถ้าเกิดผมได้ได้เฮียล่ะ
ไม่เฮี้ยหรอกผมว่าคุณมาดีแล้ว
เขาไล่กันเปิดยังไงปกติ
เขาก็ไล่ตั้งแต่อ่ะเหมือนเดิมเคลียร์การ์ดสีเงินอ่าสีเงินนะ
บวกห้าไปเอาบวก ผมขอบวกห้าก่อนขอบวกห้าก่อนบวกห้าให้เด็กมันดู
เชิญครับคุณบอล
เขาเปิดกันอย่างนี้แล้วเอ้ยเหม็นนะอะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิวครับชิว
ผมว่าเปิดเป็นเซตเลยไหม
อ่าคุณชอบเซ็ตอยู่แล้วนี่
เซตหย่อ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ย เขาจ้องจะเล่นคุณ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยแยกอันนี้แยกไปก่อน
ได้อ๋อ
เนี่ยขอแยกอันนี้ก่อนละกัน เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยไฟเลยเหรอโปรตุเกสโด
คุณสวปเลยเหรอ
ไว้สแวบเลย ไม่ไม่ต้องดูไม่ต้องห่วงตัวไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยว่ามันไม่ได้ไม่ดีเลยสักตัวหนึ่ง
โอเคโอเค ครับคุณบอล
คือผมรู้ไงผมรู้เหลี่ยมอยู่แล้วเหลี่ยมโกกาลิน่าอ่ะและนี้ icon ก็คือมีแค่สองชุดดีป่ะ อ่ะมีนี่
ทางซ้ายอ่ะครับ มีไหม
แค่นี้นะ
น่าจะมีแค่เนี้ยคุณบอล
น่ามีแค่นี้ครับ
ครับ
จัดไป เฮ้ย ยัง โอ้ปัญญาอ่อน เจอลาด
นี่เด็ก เจอราด
ข้ามเลย แล้วเขาเขาอันนี้ต้องคัดไหมเนี่ยไม่ต้องเนาะ
ไม่ผมผมไม่คัดนะเพราะว่ามันให้ราคาดีอยู่แล้ว
อ่ามันให้ราคาดีผมจัดให้มันให้ราคาดี
เฮ้ย
จัดไป ไฟ ฮาแลนด์เอ้ยเลวาน
เฮ้ยเลวานว่ะ
หกเอ้ยทำไมแพงจังเลยอะ
เฮ้ย เลวานเขาไม่เคยมีคนได้นะคุณ แต่ว่าไว้ได้
เมสซี่หมื่นเดียวเองเหรอเดอะบอยหมื่นเดียวโอ้โหไอสัตว์มึงเบิ้ลสองอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเลวานคุณได้ดีนะ
สองสามหกเลยเหรอเฮ้ยทำไมเลวานแพงขนาดนี้อะ
ใช่ครับ เลวานคนไม่ค่อยได้เปิดได้ครับทับดับสิบ
มันหายากเหรอ
ใช่ใช่มันจะได้วาเวเด้กับเดอะบอยเยอะ
อ่าบาเบเด้เนี่ยเดอะบอยสองตัวบาเบเด้สองตัวเมสซี่สองตัวเนี่ย
<laughs> เมสซี่ครับแหมเมสซี่
อ๋อเขาบอกให้เปิดดาบร้อยด้วยไหนอ่ะ
นับร้อยคุณอยู่
ไม่มีนะดิอุ้ยเดี๋ยวจะหมดแล้วเหรอ
ยัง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 
เฮ้ยอันนี้ผมได้หกใบเลยเหรอ
เยอะนะเฮ้ย
อ่ะคุณว่าใบไหนก่อนปกติเวลาคุณเปิดอ่ะ
ผมผมว่าชอบเอาใบขาวออกก่อนอืมใบขาวก่อน
นี่เหรอ
ใช่ใช่เอาขาวออกแล้วค่อยๆแดง เออ
<laughs> น้องรักใครเข้ามาแล้วเฮ้ยคุณใจเย็นอยู่เว้ยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยคุณเวคุณอยากได้ปีมาดริดตัวอะไร
เสียงเป็นไรอ่ะ ผมอยากได้ปีมัดริดเหรอผมอยากได้เอ่อโรเบโต
คาร์ลอสเหรอ
คาร์ลอส ครับผม
กูจัดให้ เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟโอ้เฮียปีเฮียฮาคิมี่ไม่ใช่
เฮียคาร์ลอสว่า
กองหน้าใครวะ
เฮ้ย บรจะ
เฮ้ยโบจาแสนเลยเหรอ
นี่แสนเลยว่ะ
ถึงเหรอ
ก็เด็กเชลซีอะคุณโอ้โห
อ่ะเปิดเลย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  การกระจอกแสนเดียวเองดีใจกันเหรอ
เออ
เองดีใจเหรอโทนี่
โอ้โห
โอ้โหโฟฟาน่า เอาแสนเดียวก็ได้นะ เฮ้ยแล้วคุณเคลียร์มันลิดหกใบอย่างนี้เลยเหรอ
เยอะนะผมว่าคุณให้เยอะมากเลยคุณ
เฮ้ยเอาดีๆคุณคุณคุณจะใส่อย่างนี้กันเลยเหรอ
โฟนอิน
อืมเขาขับรถอยู่เพื่อนเดี๋ยวเขาตาย
กูก็ขับไอ้เหี้ย
เออขอให้มึงเดี๋ยวมึงตายไงเพื่อนเฮ้ยโอ้อีเบ็ด โอ้เดี๋ยวพอเลยข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยชากีชากี ชากีเออ
ชากี อ่าชากี
คุณเว
ว่าไงครับ
อันนี้พลังร้อยหกสิบแปดมีมาดริดมี แอล เอ็น อ่ะคุณอยากได้ตัวอะไร
มันมีหรือเปล่าที่คุณพูดมาน่ะ
เอาเอาคุณไม่ต้องพูดแล้วผมเปิดให้ เฮ้ย บี ที บี คุณโทนี่
เหี้ย
อาเจน
เฮ้ย
กองกลาง
ดีครับพี่บอลไม่เจอตั้งหลาย
ใครวะ
เบ
วัน
นึก
ลอตตี้
ติดตามตลอดครับนึกว่า
ไม่ออก
โอ้โห
ตกเครื่องบิน
เอ้ย
บางนา
ตายห่าไปแล้วหยอกหยอกจุ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่บางนา บางนาเฉย
ยังไม่ตาย อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เฮ้ยการดีๆมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เอ พี แอลวีนี้โอ้โหวีนี้
ไม่เห็น
ขายกันขายกัน
คล้ายกันคล้ายกันฝรั่ง
<laughs> บราซิลบราซิลบราซิล
บราซิลอ่าบราซิลบราซิล
ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่มีใครมีคาถาให้ผมเลยเหรอ
เพื่อนนี่เหรอ
คุณอยากได้คาถาอะไรล่ะ
อะไรก็ได้อ่ะคุณคุณเคลียร์ให้หน่อยมันต้องได้แล้ว
ไม่จะทำได้ไหมนายจะทำได้ไหม
แต่ทำได้ไหมคุณต้องอยู่ช่องหนึ่งแล้วไปอยู่ช่องสองไม่ได้คุณต้องอยู่ห้องหนึ่งอ่ะมันจะได้อ่ะคุณจะย้ายห้องหนึ่งได้ไหม
ฮัลโหลพี่พี่ลง พี่ลงเหรอพี่ลงปรับเลทให้ที
เอ้ยพี่ลง เฮ้ยแค่ลงไหนเนี่ยคุณเว
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ลงลงนมสดเหรออ๋อโทษผิดโทษผิดนึกว่าพี่ลงกาลีน่าโทษครับโทษครับ นึกว่าพี่ลงกาลีน่าดิเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยคุณนี่คนกว้างขวางนะคุณบอยคุณบอลเนี่ย
โอ้ ผมกดเบอร์ผิดโทษโทษโทษไม่อยากขายน้ำขายอะไรโอ้โห
ลงไหนเนี่ย อ๋อ ได้น้ำอีกแล้ว
อ่ะไป
โอ้โหกดมันมือครับอย่างนี้
เฮ้ยมันไม่ดีเลยเหรอหกใบเฮ้ย บี ที บี เหรอ คุย เฮ้ยรวย
เอาด้วย
รวย รวยอันนี้คุณเปิดทีละใบหรือคุณเปิดรวดเวลาคุณเปิด
ผมบอกผมผมว่าทีละใบก็ได้แต่ถ้าเราร้อนก็สีเขียวเลย
อ่าทีละใบแล้วกันมันก็ไม่เสียเวลาขนาดหรอกการกดจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะใบละห้าหกวิเฮ้ย
อ่า
ดับเบิลยู ซี ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะเฮ้ย
เฮ้ย เนโควิลเลียมเหรอ
ย่ายเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยโรเบิร์ต
เอ้ยไอโรเบิร์ต
สายควันไงชิเอาไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นั่นนั่นอันตลกอันนั้นตลก จะหลุด
โรเบิร์ตวะ
เฮ้ยเบอร์ลีเหรอ ใช่ปะ
เบอร์รี่เออใช่ใช่น่าจะทรงเบอร์รี่
เบิร์นเบิร์นเบิร์นโอเคอ่าเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
เบอร์เลย
เฮ้ย W เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
โห
มูฮัมหมัด
กองนะอาจจะประจ้าอะไรเนี่ยใช่ปะ
มูฮัมหมัดปะเนี่ย
เอา เอาเดี๋ยว
โอ้โหไอสัตว์ใครไม่รู้เนี่ยแอสโมสมน พลังอย่างน้อยแต่ละตัว กูจะรั่ว เฮ้ยไฟเฮ้ย
เฮ้ยพอเฮ้ยรัวๆเลย
เฮ้ยไม่นี้ไฟเยอะวะบราซิล
บราซิล
ซี เอ็ม บราซิลเตียโก้คันตาร่า
เฮ้ยใช้ได้นะ เฮ้ย
เตียโก้คันตาร่ามันสเปนกูจะหลุดกูบราซิล ไอ้นี่อย่างอ้วกเฮ้ยแต่ไฟมาได้ลุ้นอยู่
นี่ไงลา ลาปิญญา
โหขาวจั๊วเฮ้ยไฟ
เฮ้ย เฮ้ย
ฝรั่งเศส แอล บี ใครวะ
ลูคัส
ปาเกต้าเอาไม่ใช่ <laughs> จัดมาจากไหนอ่ะ สามใบเลยละกัน
ครูซาว่า
จบจบเด็กเด็กมันรอนานเฮ้ยบี
เฮ้ยเออ
ดี บี ว่ะ ไฟอีกแล้ว อาเจนเมสซี่ไปโอ้ ซี เอ็ม ว่ะ ซี เอ็ม อาเจนใครวะดิมาเรีย อ๊ะ
นี่ไง เปเรล่า
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยนี่หมอยแซนเดอร์มาอีกแล้ว
ไอตาโต
ไอ้หมอยแซนเดอร์นี่ตัวบ่อยเลย
ไอตาโตไม่ชอบมันเลยกลัว
ไอ้เหี้ย
เอ่อตามลำตามนั้นเลยครับตามพลังนั่นแหละ
เอาตามพลังนะตามพลัง
คุณ
ครับ
คุณปั๊มเก้าเจ็ดอ่ะผมขับจีทีอาร์ต้องไปเติมที่ไหนหรอ
คุณ คุณเวคุณเติมไหม เอ่อเติมที่ญี่ปุ่นคุณเวคุณเติมไหมกิจเนี้ย
เติมดิ
เติมไปเท่าไหร่ละ
สองหมื่น
ได้คุ้มไหม ฝรั่งเศส
คุ้มกว่าโทนี่อ่ะ
เฮ้ยแอล
โทนี่ได้
ดับเบิลยูฝรั่งเศส
องลี
โกมังบวกเจ็ดด้วยเวน สวัสดีครับเพื่อน แอล เอ็น มาให้กูลุ้นหน่อยเพื่อน ค้าง แอล เอ็น แอล เอ็น แอล เอ็น โอ้ จบเลยวะ เฮ้ย แอล เอ็น แอล เอ็น เฮ้ย จี เอ็ม เอาให้กูหน่อยเพื่อนเออ ดับเบิลยูซี
เออ
สเปนสเปนอ่ะอ่ะโอ้โหกองหลังมาอีกแล้ว
แอดปีแอดปี
เฮ้ย
ใครเหรอแอปปี้เหรอ
มากอส มากอสเยนเต้
โอ้ ยเฮียพลังแม่งน้อยจังวะมากอส แต่ไม่เป็นไรไม่ได้บวกแปดด้วย เฮ้ยดีๆหน่อยทีมงาน โถ่ย
โอ้ย
ฮัลโหล ใครอยู่เนี่ยบวกเจ็ด
ไอ้พะโล้แหละ
เฮ้ยมันจะไม่ได้ดีๆเลยเหรอวะ บี ที บี เออไฟมา อาร์ ดับเบิลยู ตัวเดิมโกมัน ใช่ไหมโกมอง เดมเบเล่ไอสัตว์เอ้ย
เดมเบเล่
ไม่เป็นไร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 เปิดรัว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 
เย้ มัน
อุอุสมาอุสมา
เฮ้ย ดับเบิลยูซี ทุถุย ใครเนี่ย อ่ะต่อไปเก้าแปดเหรอ เฮ้ยแม่งใกล้หมดแล้วเนี่ย
เก้าแปดใช่ครับ เก้าแปดครับ
เฮ้ยสัตว์กูลุ้นเสียวแล้วนะ
เฮ้ยโอเคอยู่โอเคโอเคอยู่
มันลุ้นเสียวนะ
เลยเปิด อย่าจริงจังเปิดเลยการ์ดการ์ดเกลือพวกเนี้ย
จริงเหรอเพื่อน
จริงจริง
สิงคโปร์สนุกไหมครับ
คือคุณต้องฟังเชื่อฟังผู้ใหญ่ดิผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนก่อน
โอ้ยโอ้ย
สิงคโปร์สนุกครับผมครับเพื่อนหนึ่งแบงค์แดงผมเชื่อฟังผู้ใหญ่แล้วอ่ะผมผมเปิดเลย
โอ้
ผมเปิดเลยคุณเว้ย โห ซี เอ พี เฮ้ยเอ้ย
แล้วเห็นไหม
เย็ดกระเบื้อง
อย่าไปหวัง ไปหวังมันลมๆแรงๆจริง
จริงเหรอคุณ เฮ้ย ดับเบิลยู มาว่ะ ถุย
แค่เห็นบอกเลย
โอ้โห คุณเวย์เป็นของจริงคุณไม่อ่านเกมขาดว่ะคุณเวย์
บอกเลย คือผมนี่คือชีวิตสองอะ ในแพลตฟอร์มนี้
ชูเป็น
เออ
คุณนี่ชูแวบเหรอคุณเวย์
ใช่ครับผมชาชาวูฟอะไรอะ
ไม่ไม่เวเป็นไรอ่ะตอนเนี้ยอ่ะคุณเวคุณโทนี่ผมขอคาถาอะไรคุณหน่อยได้ไหมเวลาคุณเปิดอ่ะผมว่าคุณต้องมีคาถาคุณต้องแบบมีลีลาโชว์อะไรหน่อย
คือ อ่าได้เลยผมขออนุญาตขออนุญาตคุณเลยนะ
ครับผมทำตามคุณทุกอย่างผมให้ผมลุกให้ผมทำอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
โอเคครับผมนะ ซิดิกิริยาซิราริยาซาริยาซาโบตาชาซาเรกาสาวาจา
ซีเดกิเลยาซีเดกอ่ะนี่คุณไม่รอผมท่องตามเลยเหรอ
จ้าไม่ต้องผมห้ามให้ครับผม
นี่ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องรอท่องแต่
ชิ้นชิ้นชิ้น ไปเลยใบแรก
คาถาอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องรอท่องตามด้วยฮะ
อันนี้ผมให้คุณแล้ว ให้คุณก่อน ไม่ต้องท่องตามอ่ะให้คุณก่อน
ขอบคุณครับพี่ชาย บี ที บี
อ่ายินดี
ขอบคุณมากพี่โทนี่ขอบคุณครับพี่โทเฮ้ยขอบคุณครับพี่
ครับคุณเฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โทนี่ขอบคุณครับพี่ชายบาโล
แม่ผมอาจจะขาดคำสร้อยเมื่อกี้ผมขอโทษนะคุณบอลเมื่อกี้นิดนึง
อ่าอ่าอ่าผมผมให้คุณแก้ตัวได้ไหม
อาจจะต้องคุณละต้องคุณขออนุญาตคุณขออนุญาตพนมมือ
ครับคนลงมืออยู่ครับพนมมือ
ให้คุณ ครับผม
ครับ เจ้าผมพนมถึงพรุ่งนี้เลยไหมหรือไง
พี่เวครับช่วยบอกไอบอลกับโทนี่หน่อยครับว่าเลิกทำตัวปัญญาอ่อนได้แล้ว
โอเคครับ นะโมซีนะโมซีนะโมซี
นะโมซีนะโมซีอ่าปัญญาอ่อนผมว่าเลิกทำดีกว่า
ไปครับผมไปครับผม นะโมซีครับผมไปครับคุณบอล
ไปครับ ครับเฮ้ยบี
เฮ้ย
ดับเบิลยู ซี เฮ้ย ดับเบิลยู ซี ไปอ๋อ
โอ้โห
ไซมอน
เฮ้ย ไซมอน
หนักแล้วนะถ้าเกิดสองใบสุดท้ายอ่ะคุณ
ไม่แต่จริงๆผมมองว่ามันมันปูทางมาหาใบนี้แล้วมองขาดเลย
ได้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 ต้องคัดไหมเนี่ยพี่
ไม่ต้องคัดไม่ต้องคัด
คัดคัดครับคัด
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตคัดก่อนแล้วกัน
เฮ้ยคุณ ผมว่าร้อยยี่สิบสามครับขอโดครับผมมาแล้วสู้วี่
เฮ้ยซูวีเดี๋ยวอ่าผมจัดให้
กูว่าตัวมันสี่หมื่นอะถ้าสู้อีก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โหเฮีย
โอ้
ชไมเคิลเหรอ ใช่ปะ โอ้โห
อืมเป๊ะไอ้เหี้ยราคาอืมอย่างกับตาเห็น
เฮ้ย เฮ้ยคุณเวคุณก็ไปพูดอย่างนั้น
อย่างกับตาเห็น
คุณโทนี่
อุ้ยต้องให้คุณเวว่ะเพราะว่าเขาดูมองเกมขาดวันนี้ต้องให้เขาอ่ะ
ซูวี ไอ้เฮียนี่สายแช่งเลยคุณจะให้มันทำเฮียอะไรล่ะผมจะหลุดผมจะให้มันอยู่นิ่งๆนั่นแหละคุณจะโอ้โห
คุณเวคุณเวคุณ ก็เดี๋ยว ผมผมระแวงหมดแล้วเนี่ย
ผม ผมรักคุณนอ
อ่ะต้องคุณแล้วคุณบอลผมว่าคุณต้องงัดแหละของดีครับ
ผมเองผมเองผมเองผมกดเลย
อ่ะผมขออนุญาตยกมือขึ้นให้พลังให้คุณ
ผมครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ฮาคิมี่เฮีย
เฮ้ยฮาคิมี่
เท่าไหร่อ่ะร้อยเท่าไหร่วะ
สองแสนนะ
เออ
เฮ้ย
ผมอยู่ผมอยู่
มันมันคุ้มเหรอสองแสนเขาเขาได้กันเจ็ดแปดแสนไม่เหรอ
ผมมาแหละ ผมมาแหละ ไอ้ก็ได้อยู่ตัวขายได้อยู่ตัวละสองสามพันนะขายได้อยู่
เว้ยเขาดันสูงกันอยู่
ดันดันสู้
อ้าวอ้าวมีราคานะ
เขาดันสูงกันอยู่
อันนี้ก็ดันดันสู้เลย
ดัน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 ต่อเลยไหมดัน
<laughs> มันมันฟูทีม
ผมว่าฮาคิ
โมร็อกโกอ่ะ
ดันฟู
มี่มันแพงอยู่แล้วมันหลายฟูมั้ง
อืมแล้วก็เล่นแบ็คบุกด้วยเดี๋ยวนี้
อ่าใช่เดี๋ยวนี้เล่นแบ็คบุ๊ก
ครับคุณบอล
เออมันได้หลายฟูเลยฮังคิมี่ก็ตัวแบบ
จริง อืม
เจ๋วนะดอทมุนอินเตอร์
หมายถึง
ใช่
หัวฟูไอ้สัตว์ ยังไงก็ฝากน้องกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ